ยองน่ารัก
สักยาว
เล่านิทานให้น้องฟังหน่อยพี่
มันลูกหมูสามตัว ตาใสอยู่ในน้ำตัวหนึ่งว่า ไปนอนกับเพื่อน กัน เลยนะหนูก็ไปเพื่อจะสุขเลยค่ะ ได้ค่ะลูกหมูขาวตัว แม่ก็บอกตามแม่นะคะหนูขอไปเล่นข้างนอกกับเพื่อนได้ไหมคะผม ไปอยากพี่ให้ฟัง จบแล้ว จบแล้ว
อ่ะจุ๊บ
แล้วจบแล้ว ตัวนั้นไง
น้องเกียวว่าอยากฟังพี่ลิตาร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ
ทำไมเป็นหน้าน้องอ่ะแต่แต่มันน่ากลัว
เอาร้องเพลง
ป้าน้องเกียวนี่
เพลงอะไรนะ
เกียวและน้องเกียว
หนูใจประสงค์สางเร็ว น้องอยากฟังเพลงปะทู
ขาน้องดีปิ้งปิ้งเลย
เอาเล่านิทานค่ะเล่านิทานค่ะ
คุณคุณเป็นตัวน้อง
โอ้ยดกดอก
คุณโมโบกัน กี้
อ๋อ
แพ้ใจใจแท้แต่ เอาไปได้ไหม พี่จะไม่ลงใจ
เออในร่างลูกกาตรงไป
แม่เพื่อนบ้านเราเจ๊จ๊ะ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 ได้ ไปได้บ้าพี่มาแล้วไปนั่งนะพี่แบบนอนนะนะ บ้าไปเดียว
มีคนดูดม
ไปก็ได้ อ่า
คนผักหนอกเนี่ย
เดี๋ยว พี่ตาพี่พี่เดี๋ยวลูกลูกขึ้นก่อนเดี๋ยวอันแดดซองตาหน่องใหญ่ใหญ่เอาหัวน้องกันบ่เอาหัวน้องมานั่งฟังพี่พี่
ทำไม
พี่พี่อ่ะพี่มานั่งมานั่งฟังนี่โอ้ยใหญ่เอาน้องกับผุนผุนน้องสิลูก
บอลหนูด้วย
ค่ะค่ะพี่อ่ะพี่พี่พี่จับ
จะถึงบ้านแล้วลูกเดี๋ยวค่อยเล่นกับพี่ลิตาเอาพี่นาริตเอาพี่กับพี่กีนพี่นาริตาเอาแต่
มาเล่นกับพี่มาเล่นกับพี่หน่อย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  หน่อยหน่อยหน่อยโตเกียวฟ้อนใหม่ค่ะ หน่อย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  หน่อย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 
มันเหรอเนาะ
หน่อย หน่อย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 อ่ะหน่อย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 อ่ะหน่อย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 
เลย
หกร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ดีแอฟคลองเจ็ดเวส มุ่งหน้าทางใต้ไปยังถนนพรทิสารแปด
ไม่เป็นหรอก
เดี๋ยวพาที่เราไปแล้วปะ
มันให้เขารับเป็นอีกที
เออเราก็เดือดก็ได้นี่แหละ
หน่อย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 ฟ้อนใหม่ฟ้อนใหม่ฟ้อนใหม่โตเกียวฟ้อนฟ้อนให้พี่ลิตาดูใหม่โตเกียวหน่อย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 
ไฟ
หน่อยหน่อยหน่อย
มันหนาว
จุกอีกแล้ว
รถพอดีน้องเอ้า
อ้าวหน่อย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 อ่ะหน่อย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 โอ้ย
โอ้ยใหญ่เลยก็ว่าไปเกีย
ไปละ
หน่อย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 
หน่อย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 
จุบอีกแล้วหน่อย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 
จริงๆเขาจะเตือนให้กิน
หน่อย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 
โอ้ย
ใช่นะ
ได้อันนี้ไหมตันก็ดูอยู่อ่ะเนี่ยก็พูดไป
หน่อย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 
ไปก่อนนะ
หน่อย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 
ไม่ต้องไปแล้ววะ
บัว
กันเชื่อคนที่ไรกับรู้กำลังกำลังว่ารู้ว่ายา
หน่อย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 อ่ะหน่อยหน่อย
ต้องวันเดียนเดียว
อ๋อฟังพี่ร้องเพลง
ใกล้ใกล้ก็พี่เจ้า อยากต้องการ
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เป็น คน ที่โคก็แล้ว สายรถดาดีที่ดา
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามถนนพรทิสารแปดเข้าสู่ซอยหมู่บ้านพรทิสารแปดซอยแปดแล้วเลี้ยวซ้าย
การต้อง
ขับต่อไปอีกสามกิโลเมตร
การต้อง
หน่อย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 อ่ะหน่อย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 อ่ะหน่อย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 